วันนี้เรามีเคสเสริมใหม่นะคะ เคสนี้ไม่เคยเสริมมาก่อนนะคะ ไม่เคยฉีดฟิลเลอร์ด้วย แล้วก็คนไข้เนี่ย request มาว่าแบบไม่ชอบโด่งมากแต่ว่าคนไข้นะคะเป็นคนมีสันจมูกอยู่แล้วด้วย แล้วก็แต่ว่าปีกจมูกของคนไข้เนี่ยมีความกางออกเนาะ
อืม
แล้วก็ฐานค่อนข้างสั้นนะคะ เดี๋ยวเราให้ดูรูปท่านอน จมูกมีคือเป็นคนมีสันอยู่แล้ว แล้วก็สันตร่งช่วงนี้ค่ะ
ใช
ก็ค่อนข้างจะโก่งด้วย คือ มี hump จมูกเนาะ
อ่านี่เลยชี้ตรงทำให้ดูหน่อยคือตรงไหน
ใช่ ด้านนี้ค่ะ ตรงนี้คือมันเป็นกระดูกของจมูกนะคะ
อ่าใช่
อันเราให้ดูหน้าตรงก็จะดูแบบมีอายุนิดนึงนะคะ
ใช
ใช่
่
อันนี้คือจมูกเดิมของคนไข้เลยไม่เคยทำอะไรมาก่อนนะคะ อันนี้เป็นรูปหน้าข้างของคนไข้เนาะ ด้านข้างของคนไข้ รูจมูกเนาะ
อืม
รูจมูกเนี่ยก็จะมีความกลมกลมดิกเลย แล้วก็ถ้าสังเกตดีๆนะคะคือคนไข้เนี่ยฐานจมูกไม่เท่ากันอยู่แล้ว
ใช่
จะเห็นได้ว่าโด่งพุ่งขึ้นมาทันทีเนาะ
ใช่ แต่จะเห็นความช้ำนิดนึงคือคนไข้เนี่ยตะไบฮัมเนาะ
ใช่ค่ะ ก็มีการตอกฮัมเพิ่มนะคะ
ใช
เป็นกระดูกจมูกนะคะ
่
อันนี้ก็จะสังเกตได้ว่าปลายพุ่งสวยมากนะคะมีความ slope มีความดูเป็น
อืมใช่ตอนนี้คือปีกจมูกถูกยกขึ้นแล้วนะผนังกั้นจมูกก็ถูกยืดขึ้น
ใช่อันนี้ก็คือ ใช่ อันนี้ก็คือดูเป็นธรรมชาติด้วยนะคะ
ใช
อันนี้คือดูเป็นธรรมชาติมากนะคะ
่
ก็คือดูแบบไม่โป๊ะแหละว่าทำจมูกมา
ใช่คือคนไข้ request อยากได้แบบธรรมชาติอยู่แล
ใช่แบบอ้ยากชอบแบบไม่โด่งมากอะไรอย่างงี้นะคะ
ว อ่า
แต่อันนี้คือรับกับรูปหน้ามากสวยมากนะคะ
ใช่ คือคุณหมอจะออกแบบให้รับกับโครงหน้าทั้งหมดของคนไข้ในแต่ละเคสก็คือจะไม่เหมือนกันเนาะ
ใช่ใช่ อันนี้ แอบบอกนะคะว่าคนไข้ก็อายุค่อนข้างที่จะเลข5แล้ว
อืม
แต่ว่ายังดูแบบ ปังอยู่เดี๋ยวเราจะมาดูว่าหน้าคน่ไข้จะเปลี่ยนขนาดไหนนะคะ
ใช
จะดูลดอายุจริงๆหรือเปล่าอย่างที่คุณหมอต้นบอกไว้หรือเปล่านะ
อ่า ใช่ ก็เดี๋ยว7วัน14วันเราจะอัปเดตให้ดูผ่านทางที่ไหนคะ
ใช่ผ่านในแฟนเพจของเราค่ะ pmed clinic เนาะ
อืม
สำหรับใครที่สนใจก็สามารถดูรีวิวกันก่อนได้นะคะ รอติดตามชมเคสนี้ก็ได้นะคะ
ใช่แล้วสามารถติดตามคุณหมอได้ที่ไหน
ติดตามใน TikTok ก็ได้ค่ะนะคะ pmed clinic แล้วก็สำหรับใครที่แบบเอ้ยอายุ
อืม
50 อายุ 40 เสริมได้ไหมแก้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแก้ได้นะคะเสริมได้นะคะ
อ่า ให้ดูที่เคสนี้เป็นตัวอย่างเลยเนาะอายุเลข5นี่เป็นเพียงตัวเลขจริงๆ
ใช่ ใช่ อายุ เยอะกว่านี้ก็มีมาแก้แล้วนะคะ
ใช
แบบ 60 อะไรอย่างงี้ก็มีเนาะ
่ จริงๆเป็นผู้หญิงยาหยุดสวยเนาะ
ใช่ค่ะสำหรับใครที่สนใจก็ลองติดต่อกันมาได้นะคะ แบบประเมินปัญหาของตัวเองส่งมาให้ทางแอดมินประเมินก่อนก็ได้นะคะ
อ่า
หรือว่าจะลองคุยกับคุณหมอก่อนก็ได้ว่าทำได้ไหมอะไรได้ไหมสำหรับใครที่
ใช่ ใช
อยากได้หมอ่ดีๆคนนึงในการทำจมูกดั้งของตัวเองนะคะ ไว้วางใจได้เลยค่ะ คุณหมอต้นปิยพลเนาะประสบการณ์แน่นๆเลยอ่ะสำหรับใครที่สนใจก็สามารถติดต่อกันมาได้ค่ะ
อ่า
จะเป็นแฟนเพจก็ได้หรือว่าจะเป็น LINE ก็ได้นะคะ @pmed เนาะอ่ะเดี๋ยวเราจะแพนให้ดูรูจมูกกันนะคะ
อ่า
รูจมูกเนาะก็
ไหนให้ดูรูจมูกก่อนทำนิดนึง
อ่ะอันนี้คือรูจมูกก่อนทำนะคะ ก็คือหลังทำเนาะอาจจะเห็นได้ว่ารูสวยขึ้นรูเรียวขึ้นใช่เพราะว่าเรา
ไง ใช่เรียวขึ้นแล้วเพราะถูกยืดผนังกั้นจมูกขึ้นเนาะ
ใช่ผนังกั้นจมูกนะคะ ก็จะทำให้รูเนี่ยเรียวขึ้นด้วยค่ะ จากรูกลมๆเนาะก็จะดูดีขึ้นนะคะ
ใช่
แต่ว่าอันนี้ก็ต้องอยู่ที่ฐานคนไข้ด้วยว่าเป็นแบบฐานเป็นยังไงฐานดีหรือเปล่ารูจมูกเท่ากันอยู่แล้วหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะ
ใช่ อ่า
คุณหมอต้นก็จะปรับให้ ให้ดีที่สุดแต่ว่าอาจจะไม่ 100% เนาะเพราะว่าถ้าเกิดเป็นฐานที่ไม่เท่ากันอยู่แล้วเนี่ยมันก็ไม่สามารถปรับให้ 100% ได้
อืม ใช่ถ้าเกิดฐานเดิมเอียงหรือว่าไม่เท่ากันก็จะสามารถอาจจะไม่ได้ถึง100%
ใช่ก็ 80% ประมาณนี้ค่
ใช
่ะเดี๋ยวเรากลับมาดูด้านข้างกันดีกว่าเนาะ
อ่า
เหมือนเดิมค่ะสำหรับใครที่สนใจก็ติดต่อกันมาได้นะคะจะเป็นแฟนเพจหรือว่าใน LINE ก็ได้เนาะ @pmed นะคะมีแอดมินคอยตอบกันอยู่เนาะแจ้งปัญหากันมาได้นะคะ
ใช่
วันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ